สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการกกตจังหวัดทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้ตรวจการการเลือกตั้งทั่วประเทศก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่มีรายชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกอบต.แล้วก็นายกอบต.นะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับตั้งแต่ตอนนี้ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับบัตรเขาจะมีสองใบอาจารย์ปราโมทก็คือบัตรสีเขียวเลือกนายกอบต.บัตรสีชมพูเลือกสมาชิกสภาอบต.นะครับถ้ากรณีที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไม่ไปใช้สิทธิ์และไม่ไปแจ้งเหตุที่ไปไปใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับก็จะถูกจำกัดสิทธิ์นะครับเช่น การรับสมัครเลือกตั้งเป็นสสเลือกสวนะครับสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์นี้ไปรับสมัครเป็นผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์นี้ไปนะครับเข้าชื่อร้องเรียนถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นองค์กรท้องถิ่นนายกท้องถิ่นท่านก็จะถูกจำกัดสิทธิ์นี้ไปนะครับแล้วก็ดำรงกัน ตำแหน่งข้าราชการการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยตำแหน่งเลขา รองผู้อำนวยการบริหารท้องถิ่นนะครับเลขาผู้บริหารท้องถิ่นนะครับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านจะถูกจำกัดสิทธิ์ถึงสองปีนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ยังมีเวลาอยู่ในช่วงบ่ายวันนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง